กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่ คลิปผีนะครับผมคลิปผีแบบฝรั่ง ไปดูกันเลย เปิดเสียงหน่อยนะครับ มึงคลิปผีจริงปะเนี่ย คืออะไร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 ครับโอ้ สัตว์ อ้าว มีคนมาถ่ายครับมีคนมาถ่าย ไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยครับไม่ร้อนเลย คลิปนี้ผมเคยดูตั้งแต่คลิปก่อนนะ ใช่ไหมคลิปนี้ใครเคยดูคอมใครเห็นผมดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอ้แมงมุมเหรอครับเนี่ยแมงมุมแมงมุมนะครับ แมงมุมครับแมงมุม คลิปบอลหรือคลิปอันนี้วะไอสัตว์ ไอ้งูชั่วไอ้งูชั่วชาติหมา
มันสองจุดสอง ข่อยบ่ฮู้
คืออะไรคืออะไรคืออะไรเนี่ย คืออะไร
Te grabaré lo que digo.
อ่าแต่ไม่เคยดู เคยได้ยินเสียง ไอ้เหี้ย เฟรดดี้ โง่ควาย อ๋ออันนี้เคยดูนะ อันนี้คือคุณนิวขาวเขามานะไหนๆละ คลิปนี้ไปดูในคลิปพี่เป็ดก็มีนะ จะจบแล้วเหรอ ไม่ถ่ายจะเคยเหลือเหรอ มาใจ คืออะไรไม่ไม่ไม่
อาบน้ำดีกว่า
บาย